สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorLine Auto Garage ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีสุดล้ำและรีวิวแบบเจาะลึกในทุกมิติก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ GWM ฮาวาล H หก PHEV รุ่นใหม่ล่าสุดรถ Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมสมรรถนะทรงพลัง เทคโนโลยีล้ำยุคและดีไซน์ที่หรูหราทันสมัยแบบสุดๆ ฮาวาล H หก PHEV สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ GWM ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูหรูหราแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีมิติ กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมลายโครเมียมเพิ่มความโดดเด่น ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่ให้แสงสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบยาวเชื่อมต่อกัน เพิ่มความหรูและความรู้สึกทันสมัยให้กับตัวรถโดยรวม ภายในห้องโดยสารของ H หก PHEV สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค วัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงพร้อมการเย็บตะเข็บอย่างประณีต แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่และหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิ สอง โซน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฮีเตอร์ รวมถึงหลังคาซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งในการขับขี่ ด้านสมรรถนะ ฮาวาล H หก PHEV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้พละกำลังรวมกว่า สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงเป็นไปอย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ทันใจ ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ปรับการทำงานตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ แบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่สามารถขับด้วยพลังไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองประจำวันอย่างสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มตามมาตรฐานของ GWM ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัจฉริยะกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์การเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี GWM ยังติดตั้งระบบอัจฉริยะ iSmart ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงรองรับการควบคุมหลายฟังก์ชัน เช่นเปิดแอร์เช็คสถานะแบตเตอรี่ หรือควบคุมระบบนำทางได้เพียงพูดคำสั่งเดียว เสริมความสะดวกสบายและทันสมัยให้กับผู้ขับอย่างแท้จริง สรุปแล้ว GWM ฮาวาล H หก PHEV สองพันยี่สิบหก คือรถ เอส ยู วี Hybrid ที่ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยีและความหรูหราเหมาะกับทั้งครอบครัวและคนเมืองที่ต้องการรถยนต์พลังงานสะอาดและมีดีไซน์โดดเด่น หากคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องในทุกด้านรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปจาก MotorLine Auto Garage ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเราทุกสัปดาห์ครับ